ให้กับคุณแม่
ให้กับคุณแม่
นิพาแซ่ลิ้ม
นิพาแซ่ลิ้ม
เข้าอยู่ในบ้านหลังนี้
เข้าอยู่ในบ้านหลังนี้
แม่นางไม้
แม่นางไม้
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ขอฝากฝัง
ขอฝากฝัง
คุณแม่
คุณแม่
ไว้กับแม่นางไม้
ไว้กับแม่นางไม้
จงช่วย
จงช่วย
ดูแล
ดูแล
และปกป้อง
และปกป้อง
ปราศจาก
ปราศจาก
สิ่งต่างๆนานาด้วยเถิด
สิ่งต่างๆ
ขึ้นลงขึ้นลงตามผมสบายสบายเลยขึ้นลงตามผมแล้วอย่าเก่งนะ หอที่หอที่เข้าจื้อไหลเข้ากลัว ฮกอิมเกียซุงจอดดอซัว เฮาจื้อเข้ากัวเข้าก็อีอี ปอห่อไหลหัวเกียซุงปลูกกุยวงวงนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงนะ
แม่มีสติไว้ไว้
ยังไม่เสร็จนะใจเย็นนะ ใจเย็นอยู่แบบนี้ ผมตะเกียบนะ เอาหัวเอาหัว ผมหยิบผมทำตัวอย่างดูนะผมหยิบข้าวนิดนึงพูดตามผมระหว่างนี้นะ คุณแม่เลี้ยงผมโต
แม่เลี้ยงเลี้ยงผมโต
มืออย่าสั่นก็พูดก่อนคิดตาม ผมเลี้ยงคุณแม่จนแก่
เลี้ยงคุณแม่จนแก่
กัดตะเกียบแก้มที่หลอกๆหนึ่งสองสาม อันนี้ มืออ่อนๆมืออ่อนๆประคองไว้ คุณแม่อุ้มผมโต
แม่ผมโต
ผมประคองคุณแม่จนแก่
ประคอง
มานี่ แต่ไปเท้าสี่ทีแล้วแบมือแล้วไปซื้อบ้านใหม่ไปซื้อบ้านใหม่ทางนู้นไป
แม่ยานาง
นางไม้
นางไม้
ทำแล้วจิตใจสบายสบาย
ได้ซื้อขาดแล้ว
ได้ซื้อขาดแล้ว
ให้กับคุณแม่
คุณแม่ขึ้นสวรรค์ไปไหว้พระไหว้เจ้า
นางนิพาไส้ลิ้ม
เดินตามผมมานี่ครับผม มุมหนึ่งเหรียญหนึ่งก็วางไว้นะครับ มุมหนึ่งเหรียญหนึ่งครับผม
คุณแม่เลี้ยงผมโต
มุมหนึ่งเหรียญหนึ่งครับผม
ที่หอยิ่งไหลหัวเคียซุงไหลเคียมาหลอกกินจุ้งหมอห่อไหลหัวเคียซุงปูคุยผมผมไม่ออกไปนี่เลย เขียนออกไปเลยเขียนไปไปฝากเลย ชีวิตอยู่ลูกหลานเคยใช้วาจาร่วมเจออะไรโหโหสิกรรมนะ พูดอะไรพูดในใจเสร็จปุ๊บแล้วเดินมาทางนี้เลยเดินอ้อมไปตรงนู้นเลยอ่ะพูดเลย เอาลูกหลานเข้ามาดิ เออเข้าไปเลยผมก็มาลูก
เสร็จแล้วหมุนออกนี่เลยครับหมุนออกเลยนะครับเฮียหมุนออกเลยเฮีย
ไม่
ใช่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 เดี๋ยวให้
สี่
แล้วออกไปเลยครับนั่งคุกเข่าเข่าก็ได้ครับผม
อืม อะไรเงี้ยอ้อมไปเลย
กราบเสร็จแล้วออกมาเลยนะครับ คนอื่นก็ดูได้นะครับ
อ้อมไปนั่ง นั่งก่อนนั่งตามธรรมนั่งตามธรรมดา แกทรงตุ๋ยนั้นแกหลายบวกเสือเอง
อ่าดึงไหมดึงนะครับดึงไปท้ายดึงนะครับดึงไปเลยดึงมาเดี๋ยวผมช่วยจับให้เฉยครับผมดึงให้เฉยทำให้
กี่เพื่อน กี่เพื่อน
กินไปเลยค่ะ มันพาดวิ่งยาวเลยครับผม
ใกล้บัวหลอกไล่บอห่อไหลหัวเกียซุ้มปู่กุยตัวฮกใช้นั่งไป
ขึ้นมาทำให้อ่าโอเค เอาเอา
เงยหน้าครับเงยศีรษะครับ
เอาเอาเอา
ไหลอันโต บอห่อไหลหัวเกียซุ้มปู่กุยใกล้เสียมเกีย ครับขอให้อามาจงให้ลูกหลานทุกคนอยู่ดีกินดีมั่งมีเงินทองฐานะร่ำรวยเจริญด้วยการงานร่ำรวยพันพันล้านสุขภาพพลามัยแข็งแรงอายุยืนยง อยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันทุกๆคนเถิด กิ๊กซี่อันโตฮกอิ่มเกียร์จุงปู่กุยใกล้เสียมล้อ อานจีโตบ่วงสือเฮง อางสะโตเทียมไฉเตง อางซี่โตซี่สี่ยงเฮง อางโง่โตโง่ต่อต่างติ้งถ่วงข้าวไล่ หลักโตอางเก้าอี้ปอห่อไหลหัวเกียร์จุงปู่กุยบ่วงบ่วงนี้ ช่วยจื้อบ่วงซุงเฉียงเหม็งปูกุย อันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าคนไทยเขาเรียกว่า โฉนดที่ดินชิ้นสุดท้ายของคุณแม่ให้ลูกหลานเก็บไว้ไปร่ำรวยถ้ามีตู้เซฟมาวางไว้ถ้าเงิน